เวชภัณฑ์สองเป็นข้อยกเว้นก็ค่าเวชภัณฑ์แต่ไม่รวมเวชภัณฑ์และอุปกรณ์ดังนี้ เครื่องกระตุกไฟฟ้าชนิดอัตโนมัติ ตุกหัวใจโทษทีกระตุกหัวใจเกี่ยวกับเครื่องกระตุกหัวใจเนี่ยไม่ได้เลยนะครับเครื่องกระตุ้นที่อยู่ภายนอกร่างกาย อวัยวะเทียมภายนอกกายอุปกรณ์ อุปกรณ์เทียม อืมอันนี้ก็ไม่คุ้มครอง เวชภัณฑ์คงทนใช้นอกร่างกายก็คือเวชภัณฑ์สองเหมือนที่ผมบอกเมื่อกี้ฮะเช่นอะไรบ้างครับ เครื่องมือทางการแพทย์นะเวชภัณฑ์คงทน เครื่องช่วยฟังแว่นตาคอนแทคเลนส์เครื่องช่วยหายใจ อุปกรณ์ออกซิเจน เครื่องวัดชีพจร เครื่องช่วยค้ำยันต่างๆรถเข็นผู้ป่วย จัดอยู่ในเวชภัณฑ์สองไม่คุ้มครองหมดเลย นะไม่ใช่ว่าไปโรงพยาบาลแล้วกลายเป็นว่าต้องมา จ่ายเองส่วนในเวชภัณฑ์ตรงเนี้ยแล้วแบบเออทำไมบอกเป็นประกันเหมาจ่าย เอ้ยทำไมพวกนี้ฉันต้องมาจ่าย นะก็ต้องบอกว่าอุปกรณ์ส่วนเนี้ยไม่คุ้มครองให้นะครับแล้วก็ อวัยวะเทียมเช่นแขนเทียมขาเทียมตาเทียมเนาะส่วนนี้ก็ไม่คุ้มครองเหมือนกัน